สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่หมอส้มนะคะ จากช่อง ด็อกเตอร์ดูนาราจา MAHISANANT CHANNEL นะคะ แล้วก็มีช่อง YouTube MAHISANANT CHANNEL ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง สี่ ประเภทหลักๆ ของลักษณะนิสัยของบุคคลนะคะ ก็จะมี introvert extrovert แล้วก็ ambivert แล้วก็ omnivert นะคะ ในตรงนี้เนาะ ก็จะมีทั้ง สี่ ประเภทนี้นะคะ ส่วน introvert นะคะ ก็จะแยกเป็น สี่ ประเภทย่อยๆนะคะ ก็จะมีทั้ง social introvert นะคะ แล้วก็ thinking introvert แล้วก็ an anxious นะคะ แล้วก็ restless นะคะ restless introvert เนาะ ในตรงนี้นะคะ ก็จะมียิบย่อยเป็น สี่ ประเภทนะคะ ส่วนอันดับแรกนะคะ เป็น social introvert นะคะ ก็จะเป็นบุคคลกลุ่มคนที่มักชอบอยู่ตัวคนเดียวนะคะ กับคนที่สนิทเท่านั้นนะคะ หรือ อ่าอยู่กับคนที่ไว้ใจมากที่สุดในตรงนี้ อย่างเช่น คุณเคยเห็นคนที่ไปสถานที่บันเทิง แต่ชอบเกาะกลุ่มเพื่อนๆไหมคะ เป็นในลักษณะที่เหมือนกับว่าไม่กล้าที่จะไปคนเดียว แต่ว่าจะมีกลุ่มเพื่อนไปด้วยเสมอๆในตรงนี้นะคะ จะเป็นในลักษณะนั้นเนาะ แล้วก็เวลาจะเข้าสังคมในตรงนี้
ก็คือ
เขาจะเหมือนกับสามารถไปสถานที่บันเทิงได้ ดื่มเต้นได้ในตรงนี้นะคะ แต่มักจะมีกลุ่มเฉพาะของเขา เขาจะอยู่แค่กลุ่มของเขา เขาจะไม่ไปปะปนกับผู้คนหรือคนอื่นหรือคนใดๆในตรงนี้นั่นเองนะ จะเป็นลักษณะนั้นนะคะของ social introvert นะคะ แล้วก็ thinking introvert ในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มคนที่ชอบคิด อาจจะเป็นในกลุ่มคนที่คิดเยอะคิดมากนะคะ เป็นนักวิชาการไปเลยในตรงนี้ก็ได้นะคะ ในกลุ่มของ thinking introvert ในตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นบุคคลที่ใช้ความคิดซะส่วนใหญ่ แล้วก็ชอบวิเคราะห์ไตร่ตรอง ชอบเหมือนกับอาจจะเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มคนที่ยึดความคิดเป็นของตัวเอง ยึดความคิดของตัวเองเป็นหลักในตรงนี้ก็เป็นได้ แต่ว่าเขาคนนี้นะคะ เขาจะคิดและก็วิเคราะห์ถึงสิ่งรอบตัวหรือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบกายของเขานะคะ แล้วก็สร้างจินตนาการและก็ความคิดต่างๆ ก็คือมีความคิดที่ create หรือมีความคิดที่สร้างสรรค์นั่นเองนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ anxious นะคะ ก็จะเป็นในกลุ่มคนที่มีความขี้กังวลนะคะ คนกลุ่มนี้มักจะรู้สึกประหม่าและวิตกกังวล เมื่อต้องเข้าสังคม โดยเฉพาะสถานการณ์ที่มีคนเยอะๆ หรือพวกเขาจะต้องเผชิญกับใครบางคนหรือกลุ่มคนเยอะๆ ที่พลุกพล่านในตรงนี้นะคะ เขาจะหลีกเลี่ยงเนาะ เพราะเขาจะรู้สึกอึดอัด และก็รู้สึกไม่สบายใจกับการที่มีความวุ่นวายเกิดขึ้นกับเขาในตรงนี้นั่นค่ะ อืมนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ก็จะเป็น restless นะคะ restless introvert ในตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นในลักษณะที่เหมือนกับว่าคนกลุ่มนี้จะค่อนข้างระมัดระวัง แล้วก็จะเหมือนกับ เหมือนกับข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม ในตรงนี้รวมเป็นข้อที่สี่เนาะ ในตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีความระมัดระวัง แล้วก็มีความรอบคอบในการที่จะแสดงออกหรือการกระทำของตนเอง และพวกเขาก็จะใช้เวลาในการคิดเรียบเรียงความคิดก่อนที่จะพูดหรือแสดงแสดงออกหรือแสดงความคิดเห็นอะไรออกไปในตรงนี้นั่นเองเนาะ เขาจะทำการเข้าใจ เขาจะทำความเข้าใจก่อน ก่อนที่จะแสดงออกไปนั่นเองนะคะ แล้วเขาจะเป็นบุคคลที่ อ่า introvert เนี่ยเป็นบุคคลหรือเป็นกลุ่มประเภทที่รักษาน้ำใจ เป็นกลุ่มคนประเภทที่รักษาน้ำใจคนสูง แล้วก็เข้าถึงคนสูง เข้าใจคน แล้วก็เหมือนกับเขาจะเห็นอกเห็นใจสูงในตรงนี้นั่นเองนะคะ จะเป็นกลุ่มคนแบบนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าเขานั้นจะไม่ชอบความพลุกพล่าน ไม่ชอบเข้า อ่า เหมือนกับไม่ชอบเข้าสังคม ไม่ชอบความวุ่นวายก็จริงนะคะ แต่เขาจะเข้าใจความเป็นบุคคลหรือผู้คนน้ำใจ ความรู้สึกนิสัยอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเข้าใจสูง เขาจะเข้าถึงเป็นพิเศษนั่นเองนะคะ เพราะ introvert จะเป็นบุคคลที่หนึ่งความคิดจะมาอันดับแรกเลย ความระมัดระวังนะคะ แล้วก็คิดเยอะคิดมากอยู่พอสมควร และวิตกกังวลในตรงนี้นั่นเองนะคะ นี่คือในกลุ่มคนของ introvert นะคะ ส่วนต่อไปนะคะของ extrovert บ้าง extrovert ในตรงนี้เราจัดได้ว่าจะไม่มีการแบ่งประเภทเนาะ เพราะว่าเขานั้นจะเป็นกลุ่มคนที่เข้าใจแหละ เข้าใจผู้คน เข้าถึงผู้คน กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก แล้วก็สามารถที่จะเป็นผู้นำได้ พูดเก่ง แล้วก็มีความสามารถหลากหลายนั่นเองนะคะ นี่คือในกลุ่มของ extrovert นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแบบเต็ม เต็มแบบ เต็มแบบฉบับ เต็มรูปแบบให้นะคะ อีกทีหนึ่งในตรงนี้เนาะ แต่ในวันนี้เราจะมาดูกันนะคะ แค่คร่าวๆกันว่า extrovert แล้วก็ introvert นั้นเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ ambivert แล้วก็ omnivert ในตรงนี้เป็นอย่างไรกันเนาะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ ambivert นะคะ คือ ambivert ในตรงนี้ถามว่า ambivert กับ omnivert ในตรงนี้คืออะไร คือเป็นคล้ายๆ คล้ายๆจะเรียกว่าลูกก็ได้นะคะ จะเรียกว่าลูกหรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องของ introvert และ extrovert ในตรงนี้ แต่ในความคิดของพี่ในตรงนี้คิดว่า introvert กับ extrovert ในตรงนี้สามารถกำลังที่จะมีลูกหรือคลอดลูกออกมาสองประเภทก็คือ ambivert กับ omnivert นะคะ ก็คือ introvert เนี่ยอาจจะเป็นพ่อนะคะ extrovert ในตรงนี้อาจจะเป็นแม่ แล้วก็มี ambivert กับ omnivert เป็นลูกๆนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่ในกึ่งกลางระหว่างพ่อกับแม่ของเขาในตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้นะคะ ambivert นะคะจะเป็นหนึ่งในบุคคลที่ก้ำกึ่งระหว่าง introvert และ extrovert เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่เป็นลูกผสมทั้งสองบุคลิกนะคะ ก็คือจะเป็นในลักษณะระหว่างเนาะ ระหว่าง introvert และ extrovert นะคะ ลูกผสมในตรงนี้นะคะของของทั้งสองบุคลิก นี้ก็จะมีความเป็นตัวของตนเองนะคะ ในบางครั้ง ambivert ในตรงนี้นะคะ จะชอบเข้าสังคมในด้านของการทำงานหรือการทำกิจกรรมร่วมกับผู้คนหรือบุคคลอื่นๆในตรงนี้นะคะ แต่เมื่อถึงเวลาพักผ่อนหรือในบางครั้งก็มีความรู้สึกว่าอยากอยู่ตัวคนเดียว อยากอยู่คนเดียวในตรงนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นบุคลิกที่สามารถปรับเข้ากับได้ทุกสถานการณ์นั่นเองนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ omnivert นะ ก็คือทุกคนก็อาจจะอยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมว่า omnivert ในตรงนี้คืออะไรนะคะ omnivert ในตรงนี้ก็คือหนึ่งในก้ำกึ่งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะมีลักษณะบุคลิกของคนที่สามารถสลับไปมาระหว่างความเป็นคนเก็บตัว introvert กับบุคคลที่สามารถเข้าสังคมได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง ก็คือสามารถปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว เมื่อสักครู่นี้ก็อาจจะปรับตัวได้นะคะ แต่อาจจะไม่ค่อยได้อย่างได้รวดเร็วเท่ากับ omnivert นะคะ omnivert ในตรงนี้บ่งบอกได้ถึงการที่ว่าถ้าหากมีเหตุการณ์กระทันหันอะไรเกิดขึ้นมา เขาจะไม่ลังเลต่อการที่จะปรับตัวนั่นเองนะคะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และอารมณ์ของแต่ละบุคคลนะคะ ก็คือจะสามารถอธิบายได้ว่า omnivert ในตรงนี้จะแตกต่างจาก ambivert นะคะ ที่เป็นคนที่มีบุคลิกผสมผสาน ระหว่าง introvert แล้วก็ extrovert นะคะ ก็คืออ่าเมื่อสักครู่นี้เนาะก็คือจะเป็น am นะคะ am ambivert นะคะ ก็จะเป็นผสมผสมกันไปนะคะ ผสมกันไปก็เหมือนกับว่าเราไปทำงานแล้วกลับมาแล้วสามารถพักผ่อน relax ก็คือถึงเวลายามหน้าที่ก็คือทำหน้าที่ถึงเวลาพักก็คือพักพักอย่างจริงจังในตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็จะมีความแบบจริงจังแบบนั้นเลยนะ ambivert นะคะ ส่วนระหว่างของ omnivert นะคะ ก็จะมีความยืดหยุ่นเนาะก็สามารถที่เหมือนกับว่าเราไปทำงาน ถึงเวลายามพักเราก็สามารถที่จะเข้าสังคมได้ ถ้าหากมีเพื่อนมาชวนอะไรตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นเนาะก็จะสามารถที่จะปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว ไม่ใช่แบบแบบ ambivert ก็คือแบบ ฉันไปทำงานมาฉันเหนื่อย ฉันอยากนอน ฉันก็จะนอนในตรงนี้เลยในตรงนี้ไม่ใช่แบบนั้น ก็คือ ambivert ในตรงนี้ก็คือถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนแต่เพื่อนมาชวน ฉันก็จะไปนะคะ ประมาณอารมณ์สามารถที่แบบรักษาน้ำใจได้ สามารถเข้าใจแล้วก็สามารถทำในสิ่งที่ เหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันได้นั่นเองนะคะ นี่คือ ambivert นะคะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวไม่ว่าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแบบฉบับเต็ม รูปแบบเต็มหรือรายละเอียดเจาะลึกให้อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ